สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่แล้วนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ก็มีโอกาสได้ย้ำกันเสมอครับว่า คนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่จะทำให้มันเกิดหรือไม่เกิดในองค์กรเนี่ย ก็คือผู้นำในองค์กรนั่นเอง แล้วเวลาเราพูดถึงผู้นำเนี่ย เราก็หมายถึงผู้นำสูงสุดขององค์กรครับ ก็คือ ซี อี โอ เอ็ม ดี กลุ่มคนพวกนี้นะครับเพราะถ้าเขาไม่ขยับหรือไม่ได้ให้ค่ามัน หรือไม่ได้ลุกขึ้นมานำมันจริงจังเนี่ย การที่คนในระดับรองๆลงมาครับ โดยเฉพาะระดับ Head ของฟังก์ชันต่างๆ ระดับ C level ต่างๆเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ขยับ คนที่อยู่ภายใต้คนกลุ่มนี้ลองๆมาอีก ก็ไม่ได้เห็นความสำคัญครับ ซึ่งบทบาทของผู้นำในองค์กรที่มีต่อเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย เราหมายถึงการลุกขึ้นมานำมันจริงจังนะครับ ไม่ใช่เป็นผู้แค่คอยสนับสนุน คอยให้ความร่วมมือ หรือถูกร้องขอให้ทำอะไร ก็ยินดีช่วยเหลือทำตาม แค่นั้นไม่พอครับ เบอร์หนึ่งขององค์กร ผู้นำสูงสุดขององค์กรเนี่ย ถูกคาดหวังมากกว่านั้นครับ ถ้าเราอยากจะเห็นวัฒนธรรมองค์กรประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ แต่จากประสบการณ์ผมนะฮะ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาในเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรมาหลายๆปีเนี่ยนะครับผมพบว่ายังมีผู้นำอีกมากมายเลยครับ ที่ไม่ได้ลุกขึ้นมานำมันอย่างจริงจัง ไม่ได้เล่นบทบาทเรื่องนี้หรือออกแรงกับมันอย่างจริงจัง เท่าที่ควรจะเป็นครับ เหตุผลเป็นเพราะอะไรวันนี้เรามาคุยกันครับ มีอยู่ห้าประการด้วยกัน อันแรกเลยนะครับ ขาดความเข้าใจ ขาดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของมันนั่นเอง เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าผู้นำสูงสุดขององค์กรเนาะผู้นำสูงสุดขององค์กรเนี่ยมักจะเติบโตมาจากสายงานหลักๆ ที่เป็นฟังก์ชันสำคัญสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Marketing Sales Finance Operation ต่างๆ พวกนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความชำนาญ มีความสนใจในเรื่องที่เขามีความถนัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และนี่อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เขาถูกเลือกขึ้นมาเป็นผู้นำขององค์กร และตรงนี้แหละครับ มันก็ทำให้เขามีความ narrow down ไปในเรื่องพวกนั้น นี่พอหลุดจากเรื่องนั้นแล้วสมมุติว่าผมเป็น ซี อี โอ ที่เติบโตมาจากสายของ Marketing ผมก็ต้องมาออกแรงในเรื่องของ Finance ออกแรงในเรื่อง Operation ออกแรงในเรื่องอื่นๆ ที่อาจจะไม่ใช่ความถนัด แต่ดั้งแต่เดิมของผมถูกไหมแค่นี้มันก็ต้องใช้แรงเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นความสนใจ หรือแม้กระทั่งความเข้าใจว่าธุรกิจเนี่ย มันต้องถูกขับเคลื่อนไปด้วยฟังก์ชันสำคัญพวกนี้ต่างหาก มันจึงอยู่ใน วิธีคิดของเขา มันอยู่ในการโฟกัสของเขาเป็นหลักนั่นเอง แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจว่า คำว่าวัฒนธรรมองค์กร คำว่าความผูกพันของคนในองค์กร หรือ Dynamics ของคนในองค์กรเนี่ย มันมีผลยังไงบ้าง มันช่วยเขายังไงบ้าง อันก็อาจจะมองว่ามันน่าจะเป็นหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เป็นหน้าที่ของ เอช อาร์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ อันนี้เป็นเหตุผลแรกนะครับ เหตุผลที่สองก็คือ ผู้นำสูงสุดขององค์กรเนี่ย มักจะ ต้องโฟกัสอะไรที่เป็น short term โดยเฉพาะในสภาวะการแข่งขันสูงๆ เศรษฐกิจที่มันรัดตัวมากๆ เวลาเขาทำอะไรลงไปเนี่ยเขาต้องมองเรื่อง Quick return หรือผู้นำสูงสุดเหล่านั้นเนี่ยเขามีตัวชี้วัดของเขาอยู่ ซี อี โอ หลายๆคนมีตัวชี้วัดชัดเจนนะครับว่าเขาจะต้อง achieve อะไรบ้าง และหลายๆครั้งเนี่ยในตัวชี้วัดเหล่านั้นมันไม่มีเรื่องวัฒนธรรมองค์กรอยู่ด้วย โดยเฉพาะผู้นำสูงสุดของหลายๆองค์กรที่ มีเทอมมีวาระ อย่างเช่น สามปี สี่ปี ในการอยู่ในตำแหน่ง หรือเป็นผู้นำที่ถูกคัดสรรจากคนข้างนอกเข้ามา อันพวกนี้ก็จะมีโจทย์ มีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วครับ ที่จะต้อง achieve อะไร หรือเต็มที่ก็เป็น middle term ไม่ใช่อะไรที่เป็น long term แน่นอน แต่ในขณะเดียวกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ ต้องใช้เวลา มันเป็นการเดินทางที่ยาวนาน เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะยังไม่อยู่ในความสนใจขนาดนั้นนะครับ หรือจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปเล่า แล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของตัว ชี้วัดที่ผู้นำเหล่านั้นมีอยู่ด้วย อันที่สามนะครับ ผู้นำองค์กรมองเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเป็นเรื่องที่ควบคุมยาก จับต้องไม่ค่อยได้ มันไม่เหมือนเรื่องของ finance ไม่เหมือนเรื่องของ marketing เรื่องของ sales ซึ่งมันมีการวัดผลได้ชัดเจนเลยนะฮะ ว่าสำเร็จไม่สำเร็จ แต่การที่จะไปดูว่า พฤติกรรมของคนในองค์กร หรือ core value ขององค์กรเนี่ย มันสนับสนุนธุรกิจยังไง ความสำคัญของการขับเคลื่อน อย่างเช่นถ้าเราพูดถึง marketing เราพูดถึง sales ความพึงพอใจของลูกค้าก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่แต่การสร้างองค์กรที่มีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง หรือการให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอย่างแรกๆ มันต้องขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมองค์กร องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วย innovation innovation เกิดยากครับ ถ้าวัฒนธรรมองค์กรไม่สนับสนุน แต่ เขาก็อาจจะไม่ได้ เห็นมันในระดับนั้น หรือแค่รู้สึก หรือแค่คิดถึงมันก็อาจจะ รู้สึกว่าเป็นไปได้ยากแหละ เขาก็เลยไปโฟกัสอะไรที่เขาคิดว่าเขาควบคุมได้ดีกว่า แต่จริงๆแล้ว ในที่สุด เราก็หนีมันไม่พ้นหรอกครับ ประการที่สี่ครับ เรื่องการจัดสรรทรัพยากร องค์กรเนี่ยมีทรัพยากรจำกัดนะฮะ และนี่คือหน้าที่ของผู้บริหารที่ต้องมาบริหารทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเงินทองเวลา กำลังคน หรือ attention ของตัวเขาเองก็ตามเนี่ย ต้องวางอย่างเหมาะสมในมุมของเขา อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเลนส์ของผู้บริหารแล้วครับว่าท่านให้ค่ากับเรื่องอะไร องค์กรที่ให้ความสำคัญกับ performance มากๆ ก็มักจะทุ่มไปในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันขับเคลื่อนผลลัพธ์ออกมาได้เลยมากกว่า การตัดสินใจที่จะจัดสรรทรัพยากรก็จะมุ่งไปที่ตรงนั้น แต่ถ้าจะต้องไปเสียเงินเสียทองไปจ้างที่ปรึกษามาทำเรื่องวัฒนธรรมองค์กร หรือจะต้องแบ่งคนของตัวเองไปโฟกัสเรื่องนี้ หรือผู้บริหาร ระดับรองลงมาต้องแบ่งเวลาไปทำเรื่องนี้เนี่ย ตัวเองก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ได้ไม่คุ้มเสีย ซึ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจด้วยนะครับ ถึงความสำคัญ หรือกลไก ในการทำงานของวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ประการสุดท้ายเป็นเรื่องของสไตล์ครับ ผู้นำบางคนโดยพื้นฐานอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องคนอยู่แล้ว เชื่อเรื่องคนอยู่แล้วว่า จะเป็น กลไกสำคัญ เป็นเครื่องจักรสำคัญเลยครับ ในการที่จะขับเคลื่อนให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ นั้นถ้าผู้นำที่เป็นแบบนี้โดยธรรมชาติก็อาจจะสนใจเรื่องวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ทุ่มเวลาจัดสรรทรัพยากรให้กับมัน แต่บางคนอาจจะ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นคนเก่งงาน แล้วก็ เชื่อว่างานเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า การขับเคลื่อนด้วยงาน การบริหารจัดการเป็นทางออกมากกว่า หรือเขาอาจจะขาดเรื่องของทักษะ ในการที่จะ ไปทำงานกับคน บริหารคน ก็เลยเลือกที่จะบริหารงาน แล้วก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องวัฒนธรรมองค์กรโดยปริยายครับ ผู้บริหารบางคนอาจจะไม่ได้เติบโตมาในท่ามกลางของ องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมองค์กรอย่างจริงจัง ไม่ได้มีแบบอย่างของหัวหน้างาน หรือผู้บริหารก่อนหน้าที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วมันประสบความสำเร็จ งั้นสไตล์ของเขามันก็เลยไม่ได้ถูกพัฒนาไม่ได้ถูกฟูมฟักมาด้วย วิธีคิดแบบนั้นนะครับ ก็เลยเป็นเหตุที่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ ความสนใจไว้ในเรื่องนั้น ด้วยเรื่องของทักษะด้วยเรื่องของ การที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ comfortable กับมันขนาดนั้นครับ และนี่คือห้าเหตุผลเลยครับที่เราเจอหลักๆเลยนะครับว่า ทำไมผู้บริหารไม่ได้ให้ความสำคัญ กับเรื่องวัฒนธรรมองค์กรหรือไม่ได้ให้ความสำคัญ กับมันเท่าที่ควร ทั้งทั้งที่มันเป็นพลังอีกซอสหนึ่งเลย เป็น power อีกซอสหนึ่งเลยที่จะช่วยให้ผู้บริหารพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จ ไปสู่เป้าหมายของตัวเองได้ในขณะที่หลายๆองค์กรเขาสนใจและเขาทำมันครับก็ลองไปดูนะครับว่าองค์กรของเราอยู่ในข่ายกลุ่มนี้หรือเปล่า วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ